ไอ้แบบนี้สวยนั่นแหละ
อืม
ดีเจกันดั้ม
ใช่ได้ใช่ได้
อย่าบอกว่าเล่นด่านนี้เนี่ยนะ
เสียบหูฟังด้วย
ใช่
จริงเหรอ
เออ
ก็เจ็บ ตัว
ย้อนย้อนมันย้อน
ว่าจะ ว่าจะพูดให้เสร็จก่อน <laughs> มันมากลางกันวะ
<laughs>
มาแล้วครับ
เฮ้ยปึ๊บปั๊บยืนยัน
ฮึบ อ้าวคอน
อ่า ทันว่ะคราวนี้อ่า โดนแย่ง
confirm error ชิบหายแล้ว
โดนแย่ง
โดนแย่งแดงโยนมาแดงโยน
คือ
เล่นตัวไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เราเล่นเราเล่นผู้ใหญ่บ้าน
เล่นผู้ใหญ่บ้าน
อืมเราผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านดิมันคือผู้ใหญ่บ้าน
ทำไมผู้ใหญ่บ้านทรงมันเหมือนแบบพวกสามก๊กเลยวะ
<laughs> เนาะ
นี่มาตาใหญ่เลยพี่คนแรกตาเหล่ด้วยดูทรง <laughs> แล้วเป็นตัวละครกูตาเหล่วะ
โอ้โหชื่อ
เออคือแบบชอบมากเลยว่ะไอฉากเดินมาเนี่ยแบบเท่
ขนลุกเลยใช่ไหม
เออเจ็บขี้
<laughs>
With a team like this, we can't lose. Sure,
ครับ
that's fine.
ไปครับไปครับ
อ่าเพิ่งเดินออกมา
เฮ้ยปิ้นก่อนครับปิ้น ก่อน
I got the objective.
มีคนมามีคนมา
We control the site. Defend it.
ไม่ได้แดกหรอกนะอ่ะเออ เออขอโทษขอโทษได้แดกครับได้แดกครับขอโทษขอโทษ
Clear of hostiles.
อ่ะ
Nice and clean.
<laughs> เราออกมากับเพื่อนตายหมดเลย
ไม่เท่เลยอะ
<laughs> ไม่เต้เลยอ่ะล้มอะไรเนี่ย
ทีมชนะแต่เราล้มนี่ เสียหลักเสียเหลี่ยมครับเสียเหลี่ยมพวกนี้มันเล่นลิ้นนะ
เหลี่ยมเล่นลิ้น
ไอ้พวกนี้มันเล่นลิ้นนะ
Good choice.
เฮ้ยอ๋อซื้อปืนผิดไอ้โยมหลี
ไม่เบียง
<laughs> ไปครับไปครับ อ่ะขึ้นเอาขึ้นไม่ได้
วิ่งครับผมวิ่ง
ขึ้นไม่ได้โอ้สี่เหลี่ยมเลย
Enemies have armed the bomb.
อ่านั่งอยู่
สวย
อ่ะดาวหนึ่งเออเกือบตาย
หมายถึงมัน
เรานี่แหละ
โอ้
เอออ้อมหลังมันอ้อมอ้อมหลัง
ล้มแบบหมู่กันนะ <laughs> เอามันเพื่อนความหวังอยู่ที่นายอ่ะ
เอาเบนเอา
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เอาอุ้ยเอ้ย
Thanks.
ความหวังอยู่เบน
เอ่อตัวตีนะยิงไม่โดนเลย
ตรุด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 
<laughs> ความหวังหมู่บ้านแต่ก็โทษทีมันจะกลับไม่พอ
<laughs>
เป็นเอกสารก่อนเลยครับ เฮ้ยเชี่ยละ อุ้ยไม่ทันปืนมึงลั่นไวเกินไอ้หนุ่ม
Seconds remaining.
Behind us.
ชุบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เอื้อ ก่อนตายต้องเต้นก่อนหนึ่งจังหวะ
Armed the bomb.
เอื้อเอื้อเอื้อ สู้ๆกับเพื่อนๆเสียหลักกับระเบิดทุกทีเลยวะ
โอเคทำไมอ่ะดักตรงนี้แหละ
เฮ้ย สวย
เอาเพื่อนหาย
มันกำลังแก้ สวย
Buddy, you are so slow.
อารมณ์เหมือนวิงแมนเลยนะเพื่อนนั้น
Thirty seconds remaining.
มัน เขาทำอะไรของเขาวะ
Need help.
Enemies destroyed the bomb.
ผมนี่นั่งดูแหละ
เออเกิดอะไรขึ้น
ไปแบบกิ้งเลยแบบแบบลุกขึ้นยิงเลยอ่ะเมื่อกี้
ละ ละโลกอ่ะเอื้อเอื้อเอื้อ เอาเลยสหายเราเล่นกันเยอะเกินไปแล้วจนฝ่ายตรงข้ามนำเราไปตั้งหนึ่ง
นี่นี่อันนี้เอาจริงได้ยังอ่ะ
เอาจริงนานละ
อ๋อ
We control the site. Defend it.
ดาวหนึ่ง ตายครับผม
สวยมากสวยมาก
ตายสอง
ตาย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 น้องน้องน้อง
All hostiles eliminated.
อุ้ยจะเหลือเหรอครับจะเหลือเหรอ
สวย นิ่มนิ่ม
นี่บอกแล้วยายผมเอาจริงครับอื้อ
อื้อ
เหนื่อย
หมดกัน
เหนื่อยกับการแบบพูดให้ตัวเองมันดูดี
Good choice.
หอบแล้วเนี่ย
เออ
Enemies have armed the bomb. Defuse it. Enemies spotted!
ตุ๋ย อะตุ๋ย
สวยไปดิสวยไปดิ
I'm down! Enemies
สวยไปดิ
ระเบิดมีไหมระเบิด
Get up. On your feet.
มีระเบิดไหม
I've got the objective.
มองหาระเบิดก่อนเลย ว่ายน้ำได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะ
พอลงไปในน้ำแล้วมันเขียนว่าวอมันเขียนคำเตือน มาครับคุณผู้ชมครับเรามาเข้าสู่โหมด
เออมันยึดแล้วมันยึดแล้ว
Enemies have the site. Stop them.
ขอโทษนะไม่โดนดังนั้นเลย
Off to a good start.
น้องหนึ่งน้องหนึ่งนะน้องหนึ่งน้องหนึ่ง น็อกสองรัดเพื่อนด้วย ตายตายหมด
หมด
ดูด้วยใครเล่น
หมดเลย
ดูโอ้
โอ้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 
นี่
ตกใจหมดเลย
ยืนงงกลางดงบอม
เมื่อกี้ทำไมเรากดเล็งแล้วมันไม่เล็งให้วะเมื่อกี้
จี เอ็ม แบนไงแบบเฮ้ยได้โดดคืออะไรพวกนี้
อ๋อเออน่าน่าจะใช่แหละเออ
เออ
อะไรวะ โอ้ จี เอ็ม ไม่น่าเลย
เล่นไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเล่นไปเรื่อย
แล้วเด้อ
ไปถ่ายเอกสารกันต่อดีกว่า อุ้ยสแกนใครสแกน
เราเห็นแล้วใช่ไหม
ได้ละ
Defuse it.
เหมือนจะไปไม่ได้ว่ะ ก่อนนะ อุ้ยมันหน่วงอะไรครับเนี่ยเอ้ย
อู้ระเบิดอีกแล้วอู้เลือดเหลือเหลือจึงนึงอ่ะเลือดเหลือจึงนึง เบนบึ้มนี้บึ้มนี้เบนบึ้มนี้
อยู่ในหมอก
อ๋อไม่ใช่เบนใครไม่รู้
โอ้ let's go
เป็นเป็นตัวอะไรวะ
มันหน่วงมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมเป็นเหมือนกัน
อ่ะอู้อู้
Forty-five seconds remaining.
อู้ไหนไหนอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ย จี เอ็ม ถึงกับยิงเน็ตเลยเหรอ
ไม่หรอกคือคำสาปของวอ
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เป็นคำสาปของวอต่างหาก
จึ๊กจึ๊ก
เอ้ยเอ้ยผมผมอยู่ไหนผมอยู่ไหน
จึ๊กจึ๊ก
Seconds remaining. Stay frosty.
<laughs> โคตรหน่วง
เอาเอากูยิงใคร
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อ่ะกูยิงกำแพง
ไม่ต้องเล่นแรงแบบนี้
แล้วเห็นเว้นวับไปวับมา
Ten seconds remaining.
มึงเป็นเวรเหรอ
เออ เออตายหมดแล้ว
เออ
I'm down.
อืม ไปชุบไปชุบเพื่อนไปยึดเร็วตายหมดแล้ว
เออ
Enemies disarmed the bomb.
เออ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 
so sorry ผมหน่วงอะไรวะเออเอออ่ะเอาที่สบายใจเลย
ยืนนิ่ง
โอ้โหพอจบเกมแล้วนิ่ง
อืม
โอ้ยคือผม ไม่เรียน
เอาดิเอาดิมาดิครับมาดิมาดิพร้อมเสมอนะครับ
Sixty seconds remaining.
เอาดาวหนึ่ง
เอาดาวดิเอาดาวดาว
แล้ว
เอาเอาดาวสอง
เออดาวซองแล้วครับดาวซองไม่รู้ว่าบ้านกูอยู่ไหนแต่ที่รู้ดาวซอง
มีสามไหม
เอาเอาเอา
All hostiles
อ้
อ้
eliminated.
าว
าวอะไรครับเนี่ย
Beautifully done.
beautiful เออเออเออ
โอ้โห เออเอออะไร
เอาไป
จะ
That's what I like to see.
เมื่อกี้ขึ้นเสร็จแล้วไม่ใช่มันลงมา
Great work, team.
เอ้าชนะเหรอ
อ้าวชาร์จเหรอครับโอ้ขนาด
ง่ายง่ายไปไหมอ่ะ
ขนาดกระตุก
ง่ายง่ายไปไหม
ยังชนะ เอาเรื่องเกมนี้
เอาเรื่องเลย
อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไม่ไหวแล้วจริงๆถ้าจะกระตุกขนาดนี้
See you again <laughs>
<laughs>
See you again next time
เด็กถาม เย่
มันมันคุ้นๆเนาะ
เอาของใครเอาของใครมา
<laughs>